ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ ผมมหิศรปัตตนราชนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ ท่านนายกนิราศ อาแวถูกไหมฮะนามสกุลอาแวนะครับ อดีตท่านนายกอบตบุดีนะครับ ซึ่ง ท่านเป็นเจ้าของรีสอร์ทนะครับ ท่านเป็นลูกค้าของผลิตภัณฑ์ พี ที เอ็น ของเรานะครับ ดีท็อกฟิกเซ่ซีตัวนี้นะครับ ซึ่งท่านทานแล้วหาย
เอามา
ฟิกเซ่ซี
เอ่อ ดีท็อกของพิเซซีเนี่ย ครั้งหนึ่งผม เป็นริดสีดวงนะ ถ่ายแล้วออกเลือดและถ่ายยาก แล้วผมได้กิน พรีเซซีเนี่ยกล่องหนึ่ง หาย แล้วก็ช่วยบรรเทาในการระบาย ล้างลำไส้ ทำให้จนบัดนี้เนี่ยหายแต่วันนี้ได้มีโอกาสได้ได้ได้ใช้อีก ก็อยากจะบอกกับ ลูกค้าทั้งหลายว่าถ้าท่าน ต้องการดีท็อกที่มีคุณสมบัติและก็มีคุณภาพ ผมขอแนะนำพรีเซนซีนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ